มาสบายดีเนาะทุกคน มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งกับเช้าของวันเสาร์ คลิปนี้ข้อยก็กดมาสามคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หาแต่ลิ้นจบบางอย่างนี้เนาะแล้วก็มาตัดลงเลย มือแรงมีแข่ง เอ็ม ซี แอล เนาะอันไผ่ซิลินนำคอมเมนต์ไว้เลย ขอคนตึงๆเนาะที่แบกค่อยได้
Where is
อ่ะ ตอนนี้เขาก็เลือกฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าเกมนี้จะเป็นยังไงสิชนะได้หรือบ่เนาะ คิดว่าตานี้เจอต่างประเทศมาเลยเนาะบ่ฮู้ว่าแม่นไผจับ Wi-Fi โอ้โหเบิ่งทีมกับเจ้าเนาะ คิดว่าทีมซูเปอร์ฮีโร่ skin ไผก็มีแต่โตเจ๋งๆเนาะ ต้องมาเบิ่ง skill เนาะว่าสิโหดคือ skin หรือบ่อ่ะ ตอนนี้เขาก็เข้ามาเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอาก็มาหาลัก buff คือเก่า ตอนนี้จอบหน่อยนึงเนาะสองห้าวีแล้วยังเหลืออีกห้าวีกาลี โอ้โหแต่ว่ามันเอาเลสเนาะเกมนี้บอโซนเนาะต่อหน้าต่อตา ฟาดโคไปสี่บาทห้าบาทถึกดึง เกินกินเนาะ แต่ว่าจะรอดหรือบ่บ่รอดเนาะ โอ้โหสามตีนหุ้มใส่ค่อย แต่ว่ายังได้ buff มาเนาะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาเอากันไหมเนาะจังหวะนี้โอ้โหฟังโก้มาโซ่อย่างเฮ้ยแวบแวบเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยยืนซึ้งยังวะโยนเกมวะเฮ้ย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 เงี้ยยัง น่าจะแมนแม่ไส้ไปล้างถ้วยเนาะอ่ะกะหามขาดไปคาปลาเนาะจังหวะนี้ เก็บมาได้หนึ่งตายหนึ่งเนาะฟาดคลิปครบไปห้าบาทแล้วมันลากบูมันต่อเลยเนาะอ้าวมาแล้วเนาะจังหวะนี้น่าจะล้างจานแล้วแล้วบ่ทันแล้วมึงซ่าแล้วเนาะจาน อ่ะตัดภาพมาจังหวะนี้มาเอาเตากันกันแล้วกันเนาะโดดฟันฟันฟันครบห้าบาทแล้วสไลด์ไปเกิดกินโอ้โหแต่ว่าถึงยกก็เนาะเสียเต้าไปเสยเลยอ่าโดดฟันจังหวะสองฟาดไปบาทหนึ่งหายเนาะเอาฟันกันต่อเลยกันแล้วเนาะครบห้าบาทแล้วสไลด์ห้ามคาดไปอีกหนึ่งเกมมาได้สองตัวนะจังหวะนี้ไล่ฟังโก้ต่อเลยกันแล้วฟาดไปสี่บาทโอ้โหแต่ว่าเป็นทางด้านของนานาเนาะที่ได้คิวไปอ่ะมาลักคลิปมันต่อเนาะเฮาลักเป็นลักเกมนี้เอาเฮ้ยบาดังยางมาหยังใส่กันเลยไปไหนแล้วเปิดอันตีสิค่อยโอ้โหใครแต่โบเป็นเนาะถ้าดันค่อยใส่ฝาบอรอดแน่นอนเอาคืนเนาะโทษล่างมาโดดฟันฟันจังหวะนี้แล้วสาไลห้ามคาดไปคาป้อมเนาะเก็บมาแล้วสี่โตนั่นเอง ไปลุยกันต่อเนาะจังหวะนี้โทษล่างมาโดดฟันมั่วซั่วเลยโอ้โหแล้วสาไลฟาดไปบาทหนึ่งสองบาทสามบาทโอ้โหสี่บาทบ่มีเพตายเลยเนาะท่าท่าหนึ่งลีแล้วสาไลฟาดไปบาทหนึ่งโดดฟันฟันฟันเอาล่างแท้กันมาเนาะฟังโก้ไปหาค่อย แล้วฟาดจังหวะนี้ฟาดไปฟาดไปไผ่จะอยู่ไผ่จะตายไอ้เหี้ยแบทโอ้โหแบทเตือนเนาะเกือบตายไอ้เหี้ยใครจะยังได้คิวมา โอ้โห อ่ะไปลุยกันต่อเนาะจังหวะนี้ถอดล่างมาโดดฟันฟันฟันครบห้าบาทแล้วกดสโลบาทหนึ่งสไลด์ฟาดไปสองบาทสามบาทสี่บาทห้ามคาดคาป้อมเนาะ เก็บมาได้แล้วหกคิวนั่นเองตายไปสองตัวเนาะ ไปลุยกันต่อเนาะโอ้โหจังหวะนี้เขาดันมาใส่แล้วโดดฟันฟันสไลด์คู่ฟาดไปบาทหนึ่งหาย แล้วไล่ฟาดฟังโก้ต่อเนาะฟาดฟาดไปเรียบร้อยเนาะห้ามคาดไปอีกหนึ่งเก็บมาแล้วเราแปดคิวนั่นเอง ถูกหลอดเลยเนาะจังหวะนี้คอล่างมาแล้วเรียบร้อยนะกลืนกินไปแบบไม่ซาไล่แต่ว่าเป็นทางด้านของนางยิงเนาะที่ได้คิวไป อ้าวจังหวะนี้มาทิกมาอย่างเนาะสี่หนึ่งโบถือว่ารวมแล้วว่าซาไล่ห้ามคาดไปอีกหนึ่งเนาะจังหวะนี้ ฟาดไปโอ้โหแต่ว่าโบทันเนาะเป็นนักยิงที่ได้คิวไป มาดันคลิปขึ้นไปทุบป้อมเนาะเนาะบอโซนเรียบร้อยเนาะสกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่สองต่อสิบหกเนาะไปลุยกันต่อทอล้ามาจากวานี้ดูดฟันฟันฟันแล้วสาไล่ห้ามคาดไปเนาะทางด้านของนางยิง แล้วมาไล่ฟันมาถึกต่อเนาะอุ้ยจะไปใส่ข้าคนค่อยเรียบร้อยเนาะโอ้โหแต่ว่าฟันโกงย่างมาจังหวะนี้ดูดสไลด์ฟาดไปห้ามคาดเนาะแล้วล่างแท้กลับมาตั้งรักไปก่อนกดสโลบาทหนึ่งหนีเนาะเฮา ต้องปาดน้ำตาถอยมาก่อนเนาะจังหวะนี้ทีมค่อยตายไปหมดเลย เอาต้องยื้อเนาะยื้อเลนท่ามู อ่ะจังหวะนี้คนค่อยเกิดมาครบเป็นทีเรียบร้อยเนาะไปลุยกันต่อเลยโดดฟัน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 แล้วฟาดไปบาทหนึ่งสองบาท แล้วสไลด์ฟาดไปสองบาทสามารถแตกเนาะจังหวะนี้เกมมาได้อีกหนึ่งคิวรวมกันเป็นสิบสองคิวเนาะตายไปสามตัวซวยสิบสองนั่นเองไปลุยกันต่อเนาะโดดฟันห้ามคาดไปเนาะทางด้านของนางยิงจังหวะนี้ แล้วออกมาฟันเวทต่อเนาะฟาดไปวันหนึ่งสองบาทสามบาทแล้วสาไล่โดดฟันฟันฟันโอ้โหบอได้อย่างเลยเอาภายดีเนาะจังหวะนี้ไล่ทางนั้นของเวทก่อนก็แล้วกันมันโซ่เนาะสาไล่ฟาดไปบาทหนึ่งห้ามคาดเนาะ แล้วมาลุยต่อทางนั้นของฟังโก้มีย่างไปใส่โอ้โห บอทันเนาะต้องเอาล่างแท้กันมาตั้งลักก่อนฉีดแดงหมดแล้วจังหวะนี้ มาลักบับก่อนกันแล้วเนาะฟาดไปสามบาท สามบาทเท่านั้นเนาะเพราะว่าออกกระบอง ไปลุยเนาะจังหวะนี้จุ่มกันคือเป็นตะมวนนะโดดฟันฟันฟันแล้วซาไลห้ามคาดไปเนาะทางด้านของฟางโก้แล้วมาไล่ฟันทางด้านของมาชิดสองบาทห้ามคาดไปเส้นกัน แล้วมาไล่ปาดห้ามคอต่อเลยฟาดไปบาทหนึ่งโดดฟันลัดแล้วซาไล่ฟาดไปเป็นสองบาทสามบาทห้ามคาดไปคาป้อมเนาะว่าสิเอาต่อสี่โตแต่ว่าล่างแท้ลอยมาเนาะแตกไปเนาะจังหวะนี้คอร์สได้คิวเสยเลย อ่าตอนนี้ก็เกมมาแล้วสิบเจ็ดโตนั่นเองตายไปสี่เนาะสวยสิบสองสกอร์รวมอยู่ที่สามสิบสามต่อสามนั่นเองลื่นกันสิบคิวเนาะ โอ้โหทีมค่อยเอารอดมันสีได้อยู่บ่มันเป็นตายอยู่บ่เนาะ อ้าวเบียร์ฉีกถึกทางด้านของฟังโก้ดึงไปจับไว้จังหวะนี้จะรอดหรือโบแตกไปวาเลติน่าเนาะโอ้โหปล่อยเกิดมาแล้วเรียบร้อยเนาะเป็นทางด้านของบาดังที่สั่งหารรอดไปตัดภาพมาจังหวะนี้ป้อมก็แตกไปเมื่อแล้ว โอ้โหวิกฤตแล้วเนาะมาลุยกันต่อขอลามาจังหวะนี้โดดฟันฟันฟันแล้วสาไลฟาดไปวันหนึ่งสองบาทไล่หนีก็เนาะ งานยากแล้วเนาะเกมนี้โอ้โหตายไปบ้านเดียวเกือบบ้านแตกตัดภาพมาจังหวะนี้เอามาเอารอดเนาะจะได้หรือบอกดสโลกัดไปโอ้โหบอทันเนาะเป็นทางด้านของแทงที่ได้รอดไปแล้วทีมก็จะตายไปสามตัวแล้วเนาะบอลอซ่ามาจบกันเลย โดดฟันฟันฟันจังหวะนี้ไล่มาสไลด์ฟาดไปมึงสองบาทสามบาทสี่บาทแตกไปเนาะโอ้โห โคตรไว มามาทีมเฮามาถูกป้อมลูกเดียวเฮ้ยโอ้โหคนค่อยโดดฟาดอันตีใส่จังหวะนี้ดึงค่อยเข้าไปป้อมไฟเรียบร้อยแต่ว่ากับป้อมแตกไปเส้นกันเนาะ สำหรับเกมนี้ก็ยังสามารถชนะมาได้อยู่เนาะเก็บไปได้สิบแปดตัวตายไปหกตัวนั่นเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจสบายดีที่รับชมรับฟังกันจนจบเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า